สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้ที่เราจะได้มาพบกันนะคะ กับช่วงเวลาดีๆของ Zoom Idol ค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ ในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตทักทายสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่เข้าซูมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ส่งแชทส่งข้อความกันเข้ามาพูดคุยนะคะ หรือว่าสนทนากันได้เลย โดยเฉพาะในวันนี้นะคะ ในส่วนของโซนสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ จะต้องมานั่งฟังนะคะ อย่างใจจดใจจ่อเลยนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ บินผ่านออนไลน์กันมาเลยนะคะ ผ่านทางซูมนะคะ สมาชิกทุกท่านใครที่รับฟังหรือว่าอยู่ที่อเมริกานะคะ ก็สามารถพิมพ์ข้อความกันเข้ามาได้เลยนะคะ ต้องบอกสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ ว่ารายการของ Zoom Idol ในวันนี้นะคะ ในทุกๆครั้งเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เชิญไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพค่ะ จะได้มาร่วมกันแบ่งปันนะคะ ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยการนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของมหาปูชนียาจารย์ ไปปรับใช้ให้มีความสุข และก็ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ สมาชิกซูมทุกท่านคะ กล่าวกันว่านะคะ เรือที่ฝ่าคลื่นอยู่กลางมหาสมุทรจะแล่นถึงฝั่งได้ ผู้เป็นนายเรือค่ะ จะต้องตั้งจุดหมายปลายทางไว้อย่างถูกต้อง และก็รู้จักควบคุมหางเสือเรือให้วิ่งไปไม่ผิดทิศทางฉันใดค่ะ ผู้บุคคลผู้ที่ปรารถนาจะประสบกับความสำเร็จในชีวิตได้ ก็จะต้องตั้งตนเป็นผู้ชอบฉันนั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ บัณฑิตผู้รักในความก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือว่าทางธรรม จึงจำเป็นที่จะต้องเป้าตั้งเป้าหมายในชีวิตให้ถูกต้องค่ะ ก่อนที่จะภาคเพียรไปสู่เป้าหมายนั้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในชีวิตให้ได้ค่ะ เช่นเดียวกับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ที่ก็มีโอกาสค่ะ ได้พบกับยอดกัลยาณมิตร แนะนำให้มาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยอดมหาปูชนียาจารย์ จนได้นำมาสู่การปฏิบัติ และก็ทำให้ชีวิตมีแต่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นมากมาย ที่สำคัญนั้นก็แวดล้อมไปด้วยกัลยาณมิตรนะคะ ตอนนี้นะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะ Zoom Idol พร้อมแล้วที่จะพูดคุยกับเราค่ะ ขอต้อนรับคุณแอนนี่ อัตพร เรืองธรรมกิจ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสายการบิน United Airlines ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้โห นะคะ พี่แอนนี่พูดเหมือนกำลังทำหน้าที่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเลยนะคะ ตอนนี้ต้องสอบถามหน่อยว่าบรรยากาศในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ก็เชื่อได้แน่ว่าคงจะเป็นกระแสที่สายการบินต่างๆทั่วโลกเนี่ยก็ต้องมีการชะลอตัวหรือว่าหยุดพักการบิน ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่แอนนี่
ก็ตั้งแต่หยุดพักการบินมาเดือนเมษายนปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าพี่นี่ก็ยังลาลาหยุดต่อไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม แต่เพื่อนก็เพื่อนเพื่อนร่วมงานนะ coworker อ่าเขาก็ได้กลับไปทำงานปกติตาม route บินเอ่อที่ที่เหมือนเดิม เพราะตอนนี้
ค่ะ
demand ของการสายการบินก็เริ่มอ่า kick up กลับเข้ามาในในช่วงเหมือนกับ
อืม อืม
new normal
ค่ะ
แต่มันก็ยังไม่ไม่ได้ว่าอ่าเป็นปกติเหมือน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ในอดีตในอดีตอ่าในอดีต
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะอ่ากลับมาสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่กำลังจะขึ้นถึงจุดพีค
ค่ะ
ที่ที่ได้อ่าสังเกตการณ์กับเพื่อนถามสอบถามโทรศัพท์พูดคุย
ค่ะ อืม
เขาก็บอกว่าสายการบินเนี่ยก็เริ่มเปิดอ่า point of security ก็คือการดูแลจัดการว่าคนเข้าเมืองคนออกเมืองคือเขาเริ่มมี
อืม
traffic flow ในการบินขึ้นมากขึ้น
อืม อืม เพราะว่าสถานการณ์ของการฉีดวัคซีนที่ตอนนี้ก็ที่อเมริกาแน่นอนว่าจะต้องฉีดกันไปอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ใกล้จะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนก็เลยการบินเนี้ยต้องเตรียมกลับมาแล้วถูกไหมคะ แล้วพี่แอนนี่ทำหน้าที่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนี่ประมาณกี่ปีแล้วคะ
ใช่ใช่ เอ่อตอนนี้ก็ยังคิดว่ายัง junior อยู่ ตอนนี้เข้าปีที่เก้า
อืม อืมนะคะ
ปีที่เก้า
ปีที่เก้า
คือแต่ก่อนเนี่ยเคยใช่ แต่ก่อนเคยทำสายการบินอ่า Japan Airlines มาก่อน
อืม
ก่อนที่จะมาอเมริกา
ค่ะ โอ้โห นะคะ ทีนี้ต้องสอบถามถึงเรื่องราว อันนั้นสถานการณ์โลกนะคะ ต้องมาสอบถามถึงสถานการณ์เรา นั่นคือสถานการณ์ของพี่แอนนี่เนี่ยนะคะ ว่าก่อนที่จะมีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายค่ะ ตัวตนตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นชีวิตพื้นฐานชีวิตเนี่ยก็คือไม่ได้ลำบากมีกินมีใช้ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็พาเข้าวัดตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
คือก็เป็นคนชอบให้ทาน สวดมนต์เป็นประจำ สวดมนต์ทุกวัน
อืม
ไม่ได้ขาดนะคะ สวดสวดตลอดต่อเนื่อง แต่ไม่เคยได้นั่งสมาธิ แล้วก็พอมีโอกาสก็อยากจะเนาะอยากเป็นแอร์เนาะ เราก็ไปสอบสายการบินแอร์จะเป็น
ค่ะ
airline แล้วเราก็ได้
อืม อืม
ได้เสร็จช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ก็ได้มาอเมริกา
ค่ะ
ได้มาอเมริกาตอนอายุ ยี่สิบห้า ก็คือ quit quit job ตรงนั้นไปของสายการบิน
อืม
Japan Airlines แล้วก็มาที่อเมริกามาที่บอสตันเลย
อืม
ตรงดิ่งมาเลยที่บอสตัน
ค่ะ
เพื่อจะมาศึกษาต่อ พอจะมาศึกษาต่อ
อืม
ระหว่างนั้นก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำยังไงที่จะให้เราได้เข้าเข้ามาเป็นพลเมืองของ ประเทศสหรัฐอเมริกาโดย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 ตรง
ค่ะ
ก็เลยเอ่อเปิดร้านอาหารไทย
อืม
ซึ่ง เอ่อจุดมุ่งหมายตอนนั้นคือเปิดร้านอาหารไทยเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
คือได้อยู่ในประเทศประเทศสหรัฐอเมริกาโดยไม่ต้อง
อืม
ไปหลบไปซ่อน
อืม
แล้วก็เอ่อเลยเปิดร้าน แล้วก็ทำงานทุกวันื
อ ม
ทำมาหากินพยายามเก็บตังค์ตอนนั้นเป้าหมายชีวิตก็เปลี่ยนไปละก็อยากจะเกษียณตอนอายุห้าสิบ
ค่ะ อ๋อ
อ่าอยากเกษียณอายุห้าสิบแล้วก็กลับไปเมืองไทยไป สบายๆชีวิตง่ายๆเรียบง่าย
อืมอยากมาใช้ชีวิตท้ายๆที่ประเทศไทยก็เลยช่วงนั้นก็เลยตั้งใจที่จะพูดง่ายๆว่าทำมาหากินอ่าทำงานอย่างเต็มที่เลย
ไม่มีอะไร ทำงาน ทำมาหากินทำยังไงให้รวย
ค่ะ
ทำให้ทำให้เรา มีความสุขแต่ช่วงที่เราเราคิดว่าเรามีความสุขเนี่ยก็คือการเป็นเจ้าของร้านอาหารมันก็ต้องฟุ้งเฟ้อ
อืม อืม
โอ่อ่าฟู่ฟ้า
ค่ะ
เอ่อมันก็ต้องมีมีอะไรที่มาเป็นตัว support ว่าเราก็ต้องมีบ้านมีรถสามคันมีบ้านสองหลัง
อืม โอ้โฮ ค่ะ
มีเพื่อนฝูงไปกินร้านอาหารดีๆซื้อของแบรนด์เนมเพราะเพื่อนตอนนั้นเพื่อนเพื่อนของของแอนนี่ก็จะเป็นเพื่อนที่
อืมอืม
มีธุรกิจร้านทำเล็บทำสปา
ค่ะ อ๋อ
อ่าแล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหาร
โอ้ ก็คือเป็นเพื่อนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกันหมดเลยว่าอย่างงั้น
ด้วย ก็คือ ใช่ ใช่ใช่ก็คือจะเป็นเพื่อนส่วนใหญ่เป็นเพื่อนต่างชาติมากกว่าเป็นเพื่อนคนจีน
ค่ะ อืม
อ่าคนเวียดนามค่ะแล้วก็เพื่อนฝรั่ง
อืม ๆๆ ค่ะ
ใช่
แล้วทีนี้ได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้ยังไง เพราะว่าชีวิตเนี่ยเหมือนกับตั้งใจที่จะทำงานอย่างเดียวเลย
ใช่เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่คุณปู่ได้มาจากตระกูลเนาะเพราะคุณปู่ก็เป็นคนจีน
ค่ะ
คุณปู่บอกว่าถ้าขยันเราก็มีเงิน
อืม
เราก็มีเงินเก็บถือตัวดีๆ
อืม
ทุกอย่างมันก็จะมาอะไรดีๆหมดเราก็ทำตามที่คุณปู่บอกการเข้าวัดครั้งแรกก็คือช่วงมันจะมีสองขั้นสองช่วงนะคะช่วงช่วงแรกเนี่ยช่วงที่แอนนี่ยังเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ซึ่งตอนนั้นพ่อครัวเนี่ยก็บอกว่าอ้าวเนี่ยมีวัดภาวนานะมาเปิดที่บอสตันนะ
ค่ะ
เราอยากจะเอาอาหารไปให้ถวายพระสงฆ์
ค่ะ
อ่าแอนนี่ก็เป็นคนทำทานอยู่แล้วนะพี่บอกโอเคได้เลยยูจะจัดยังไงก็จัดไป
ค่ะ
อ่าแต่ว่าไอไม่ไปนะเพราะว่า
อืม
ไอยุ่ง
อืม
คือยุ่งมากอ่ะร้านร้านร้านยุ่งแล้วช่วงนั้นเปิดร้านที่ร้านอาหารไทยร้านที่สองด้วยก็คือจะยุ่งมากคือชีวิตก็จะยุ่งอยู่แต่การการทำงานนะนะคะ
ค่ะ
ก็ก็ไม่ได้ไปแล้วก็คิดว่าพระก็อยู่ในใจเราไม่ต้องไปวัดก็ได้
อืม
คือคือคิดอย่างนี้ก็ฝากคนอื่นไปทำบุญ
ค่ะ
อ่ะ แต่มีช่วงระหว่างนั้นอ่าเราก็ทำบุญอย่างตลอดต่อเนื่องนะก็เอาอาหารไปให้พระภิกษุสงฆ์แอนนี่เคยไปถวายท่านที่วัดภาวนาบอสตันซึ่งตอนนั้นยังเป็นวัดเช่าที่เมดฟอร์ด
ค่ะ ค่ะ
แมสซาชูเซตส์อ่ายังไม่ได้ form up เป็นวัดพระธรรมกายบอสตันพี่นี่ก็ไปถวายท่านด้วยตัวเอง
ค่ะ
อ่าก็แต่ว่าเป็นเวลาเร่งด่วนพี่นี่ก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้เข้าไป ศึกษาอย่างลึกซึ้งประจวบเหมาะกับที่ว่าช่วงนั้น
อืม
พนักงานพ่อครัวคนนี้เขาลาออก
อ๋อ
แล้วก็คุณปู่เสียชีวิตที่เมืองไทย
โอ้ ค่ะ
คือมันจะเป็นช่วงที่ lost contact
อืม
กับทาง วัดพระธรรมกายบอสตันไปเลยประมาณสิบปีมากมาก
โอ้โฮ
มากกว่าสิบปีนิดๆนะคะก็ก็หายไปเลยคือช่วงพอคุณปู่เสียชีวิตคือเราเราก็ อ่ะจะทำยังไงเพราะว่าเรามีร้านอาหารไทยสองร้านเนาะแล้วก็ไม่มีพี่น้องคือพี่เนี่ยตัวคนเดียว
ค่ะ อืม
มามาที่นี่ก็ตัวคนเดียวก็คือเราก็ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีอะไรเราก็ต้องกลับไปเนาะว่าปู่เราป่วย
อืม
กลับไปก็ไม่ทันได้ดูดูใจท่านท่านเสียชีวิตไปแล้วอ่าพอกลับไปถึงปุ๊บได้ไป
ค่ะ
ที่เมืองไทยวันสุดท้าย วันสุดท้ายของ จัดงานศพ
ค่ะ
ตัวเองคิดได้ว่าเอ๊ะ เงินที่เราหามาได้ทั้งหมดอ่ะมันมันไม่ใช่ความสุขที่จริงคือ
อืม
มันไม่ได้มีความสุขในการได้เงินมา
อืม
คือ ร้านเราร้านร้านแอนนี่ยุ่งมากนะเงินได้มาแบบง่ายๆได้มาแบบ
ค่ะ
ได้ได้เยอะได้เป็นกอบเป็นกำแต่ว่าณณเวลานั้นเนี่ยคือไม่ได้คิดอะไรมากคิดแต่ว่า โอเคเดี๋ยวจะกลับมาบอสตัน วันแรกที่กลับมาบอสตันเนี่ย ตั้งใจเลยว่าจะกลับมาขายขายร้านขายรถขายบ้านขายทุกอย่างที่มีอยู่
อืม ขายทุกอย่างเลย
ขายทุกอย่างคือตั้งใจตั้งใจจริงเลย
อืม ค่ะ
เออคือทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งตามที่หลวงพ่อธรรมชโยอ่าท่านท่านบอกไว้ อ่าที่ที่พี่นี่คิดนะอ่าแล้วพี่นี่ก็โอเคตัดสินใจขายประกาศขายณช่วงนั้นเนี่ยก็ยัง
ค่ะ
เออขายไปได้อ่าหนึ่งร้านขายบ้าน
อืม
ขายรถ อ่าตอนนั้นก็ยังยังหาที่อยู่ไม่ได้ก็เช่าเช่าบ้านเขาอยู่อะค่ะก็ก็เตรียมรอว่าจะจะกลับจะกลับเมืองไทย
อืม อืม
พอระหว่างที่ขายร้านที่สอง เพื่อนคนจีนก็บอกว่าอ้าวโอเคตอนเนี้ย United Airlines เนี่ยเขาเปิดรับสมัครนะเป็นอ่า
ค่ะ
อ่า specialized speaker ก็คือหมายถึงว่าเป็น language speaker
อื มอืม
อ่าพูดภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น เดียนี่ก็พูดได้สองภาษาเนาะก็ก็เลยได้ลองไปสมัครดูว่าอ่ะไหนๆก็ลองแล้วเผื่อมันได้แต่ก็คงไม่ได้หรอกเอ่อลองแบบฟลุกๆว่าตัวเองก็อยากจะกลับเมืองไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่าเพื่อนก็ apply อ่า job ให้ อ่าทางออนไลน์พี่เนี่ยเอ่อเนี่ยเป็นอาชีพแรกที่ที่อยู่ในอเมริกาที่เป็นลูกจ้าง
อืม
เพราะว่ามามาที่นี่ก็คือเป็นเจ้าของร้านเลยคือคือมาปุ๊บก็ได้ได้เปิดร้านอาหาร
อืม
คือไม่ได้เป็นลูกจ้างใครมาก่อน
ค่ะแล้วชีวิตการเป็นลูกจ้างมันเป็นยังไงคะพี่แอนนี่กับความที่เราเคยเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ตอนที่เราต้องแบบมีโอกาสได้มาเป็นลูกจ้างเนี่ย
แล้วแล้วเสร็จ
มันไลฟ์สไตล์หรือว่าชีวิตมันต่างกันยังไงไหมคะ
ไลฟ์สไตล์ก็คือถ้าคิดในแง่ของทางโลกเงินเนี่ยไม่มีนะ
อืม
คือไม่มีเงินสด ทุกทีเนี่ยเงินสดติดกระเป๋าเนี่ยเป็นหมื่นเหรียญ
อืม
ใช้แค่เฉพาะเฉพาะเงินสด แต่ว่าพอเป็นลูกจ้างเนี่ยความรู้สึกมันผิดกันคือความรับผิดชอบผิดกันคือเราไม่ต้องตื่นมาแต่เช้าว่าโอเควันนี้เราต้องมาเปิดร้าน
ค่ะ
มาให้เงินเดือนลูกน้องต้องมา อบรมลูกน้องว่าจะต้องทำยังไง
ไม่ต้องมีภาระว่าอย่างนั้นถูกไหมคะ
ใช่ใช่ไม่ต้องมีภาระแล้วก็อาชีพนี้เป็นอาชีพเก่าของแอนนี่ที่
อืม
ได้ได้เคยทำมาก่อนนี้แล้วตอนอยู่เมืองไทย
ค่ะ
ค่ะก็คือมันมันเป็นเรื่องแปลกที่ว่าแอนนี่ได้งานวันเดียวกับที่ขายร้านที่สอง
อื
ซึ่งซึ่งเป็นเป็นเวลาที่รอคอยมามานานเหมือนกันเพราะร้านที่สองเนี่ยยังขายไม่ได้ตั้งแต่ขายร้านแรกได้สี่ปีพอสี่ปีให้หลัง
ม อืม
ร้านที่สองขายได้
ค่ะ
วันเดียวกับที่ได้งานวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันสิบสาม
อืม อืม
คือคือมันแปลกตรงนี้ว่า มันมีอะไรดลใจที่ว่าไม่ให้เรากลับเมืองไทย
อ
คือจะต้องให้เราอยู่ต่อ
ืม ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อพอขายร้านเสร็จปุ๊บแอนนี่ก็ตั้งใจต้องต้องกลับไปดูพ่อแม่เพราะว่าเราไม่อยากให้ประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยซ้ำรอยเพราะว่าเราไม่เคยืไม่ไม่ได้ไปเจอหน้าปู่
ค่ะ อ ม
เราก็ไม่อยากให้ให้เหตุการณ์นั้นอ่ะเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
ซ้ำรอยเราก็อยากจะไปดูแลพ่อแม่ปฏิบัติเหมือนลูกกับอุปการีตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่
โอ้โห อืมตอบแทนพระคุณความกตัญญูอย่างนี้อยากดูแลท่าน
ใช่ ใช่ใช่
ทีนี้ พอได้ใช้ชีวิตของการเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ เชื่อได้แน่ว่าสังคมของแอร์โฮสเตสเนี่ย ใครๆที่เห็นก็รู้ว่ามันเป็นชีวิตของนางฟ้า ตรงนี้อยากให้พี่แอนนี่ได้ได้บอกนิดนึงว่าไอชีวิตแบบนั้นนะคะมันมีความสุขหรือเปล่าคะ
พี่นี่ชอบนะเพราะว่ามันเป็น เป็นเข้ากับตัวเองเข้ากับบุคลิกตัวเองเพราะเป็นคนชอบ เดินทางชอบสังคมชอบพบปะผู้คนแล้วก็ชอบ
อืม
ทำให้ทุกคนมีความสุขคือความความที่แอนนี่เป็นคนร่าเริงแจ่มใส เบิกบานเพื่อนก็จะชอบแล้วก็อยากจะ มา มามาร่วมงานอยากจะมาทำไฟบินด้วย
อืมอืม
อ่าแต่ว่าแต่ว่าอีกอีกระดับหนึ่งก็คือเราเราได้เป็น paycheck คือทุกทีเนี่ยเงินเงินสดเนี่ยจะ
อืม
flow มากแต่ว่าการได้
อืม
paycheck เนี่ยก็จะได้ว่าสองเดือนต่อครั้งเราก็จะมานั่งดู paycheck ว่าโอ๊ยทำไมมันน้อยจังเลย
อืม
คือช่วงปีแรกๆที่มาทำงานเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยขอบอกเลยว่ามันไม่ได้ตังค์คือต้องเอาเงินกลับมาใช้
อืม อืม
อ่าต้องต้องเงินกลับมาใช้ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้
อืม
ต้องต้องขอบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยได้มา ตกเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ถึง หนึ่งพัน เหรียญ
อืม
แล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยแค่ค่าเช่าบ้านตอนนั้นก็เช่าบ้านอยู่อ่ากินใช้
อืม
แล้วก็ต้องต้องไปทำงานต่างประเทศมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ
อืมอืม
ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันก็มีความฟู่ฟ้า อะไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องกระเม็ดกระเมต้องรู้จัก
อืม
จัดสรรเงินให้ให้อยู่ในสัดส่วนเราจะได้มีชีวิตอยู่รอดได้
อืม อื
ใช่แต่ว่าอาอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีความสุข
มค่ะ อืม
ไม่ต้องเครียดคือหมดไฟหมดหมดหมดเอ่อหมดไฟหมดกันก็คือเราไม่ต้องมานั่งเจอคนหน้าเดิมๆไม่ต้องเอ่อมาเจอพ่อครัวแม่ครัวลูกจ้างคนเดิม
ไม่เครียด อืม อืม
ก็คือเอ่อแล้วยิ่งยูไนเต็ดเขาจะเป็นเอ่อเป็น massive เอ่อ airlines เพราะว่ามันจะมีหลาย base มันก็จะมีเขาก็จะมี base อ่าซานฟรานซิสโก แอลเอ
อืม ๆ
ชิคาโก ฮ่องกง base คือแต่ก่อนเขามี
อืม
base ที่เมืองไทยด้วยนะคะแต่เขาปิดไปแล้ว
ค่ะ อืม
อ่ะ
ทีนี้ต้องถามว่าในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพราะว่าการที่ขึ้นไปอยู่บนเครื่องเนี่ย มันจะต้องมีความรับผิดชอบใน เอ่อ สมาชิกที่ไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆ พวก flight delay หรืออะไรมันต้องมีโอกาสได้เจอเหตุการณ์พวกนี้อยู่แล้ว พี่อันนี่ใช้หลักในการแก้ปัญหาพวกนี้ยังไงบ้างคะ
อันนี้หลักง่ายๆที่เราควรจะทำนะคือการมีสติ เพราะว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อย ผู้โดยสารไม่พอใจใน flight delay
อืม
flight cancel
ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะบ่นแล้วก็เออทำไม flight ฉันต้องไปมี connection flight
อืม
I จะต้องไปจับ flight อันอื่นที่ เราจะต้องไปบางบางบาง flight ก็จะเป็น international มันก็จะแบบ เขาเขาจะเป็น cost ต่อเนื่องที่ว่าเราเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้แต่ว่าพอปัญหามันก็จะมาตกอยู่ที่
ค่ะ
flight attendant เพราะว่า
อืม
flight attendant เนี่ย
อืม
ตัวต่อตัว
ค่ะ
กับลูกค้า เพราะเราเป็นเราเป็นคนขาย
อื ม อืมอืม
อันนี้คือคือลูกค้าเราเราก็ต้องอมีความใช้ปิยวาจาในการพูด
อืม
เกลี้ยกล่อมเขาว่าโอโอเคอันนี้นะอาจจะต้อง เดี๋ยวเราจะ book สายการบินอันอื่นให้
อืม
แต่ว่า United เนี่ย cancel ไปเพราะเราเราเป็น Star Alliance
อืม ค่ะ
เรามีสายการบินเครือข่ายคือเราจะมี
อา
coordinate กับ All Nippon Airways
ค่ะ ค่ะ
สายการบินอื่นๆในในประเทศด้วยค่ะไม่ไม่ใช่เฉพาะ
อืม
United
โอ้
อันอันนี้มันก็มันก็เป็นเป็นเป็นส่วนที่สามารถแก้ไขปัญหาได้เฉพาะหน้าอย่างหนึ่ง
ทีนี้ อืม ค่ะ ใช่ ทีนี้ต้องมาสอบถามพี่แอนนี่ว่า แล้วมีโอกาสได้กลับเข้ามาวัดพระธรรมกายอีกรอบเนี่ยนะคะรอบสองเนี่ย
รอบสอง
มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงบ้างคะพี่แอนนี่
ช่วงช่วงรอบสองที่เข้ามาวัดเนี่ยเป็นช่วงวิกฤต
อืม
ซึ่งต้องขอบอกว่าเป็นวิกฤตที่เปลี่ยนโอกาสให้แอนเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสกับวัดธรรมกายอย่างแท้จริง
ค่ะ
ก็คือมีพี่คนไทยชื่อคุณหนุ่มบอสตัน เขาก็บอกว่าโอเคเรามาดูไหมเนี่ยช่วงนี้ก็หยุดงานอยู่
อืม
เราก็บอกว่าโอเคก็ไม่มีอะไรทำอะเนาะบอกอ่ะบอกเป็นไลฟ์เอ่อเอ่อไลฟ์ Facebook ลองเข้าไปดูนะหลวงพี่ท่านเปิดให้พรช่วงเช้า
อืม ค่ะ
ช่วงเพลแล้วก็มีฟังธรรมะรอบบ่าย ไม่ใช่ค่ะธรรมะรอบสายกับหลวงพี่มหาวุฒิพงศ์
ค่ะ อืม
ท่านก็จะเปิด นำธรรมะนิทานธรรมะมาสอนใจอาราธนาศีลนั่งปฏิบัติธรรมเปิดวิดีโอเทปของหลวงพ่อธรรมชโย
อืม อืม
นำนั่งของหลวงพ่อ
ค่ะ
ก็ยังแปลกใจนะตอนที่ช่วงนำนั่งของหลวงพ่อครั้งแรกในชีวิตเลยนะ พี่นี่ได้ยินเสียงท่านแล้วพี่นี่จับใจขึ้นมาว่า เอ๊ะเสียงเนี้ยคุ้น คุ้นมากเคยได้ยินมาก่อนแต่ว่า
อืม อืม
ไม่รู้ว่าคือใคร
ค่ะ
จนกระทั่ง มามาดูมาดูคลิปหลวงพ่อธรรมชโยก็ไม่เคยได้ยินชื่อจนกระทั่ง
อืม อืม
มามาเข้าสัมผัสกับตัววัดธรรมกายผ่านสื่อโซเชียลอะค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ได้ได้มาศึกษาได้แรงบันดาลใจ
อืม
อย่างอย่างเต็มที่จากจากคลิปวิดีโอของหลวงพ่อที่ที่ท่านนำสอนนั่ง
อืม อืม
ขอบคุณค่ะ
ทีนี้ต้องบอกว่าชีวิตของพี่แอนนี่เนี่ย อย่างที่บอกว่าเป็นแอร์โฮสเตสเนาะ มันจะต้องมีชีวิตที่ เอ่อ เขาเรียกว่า active อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องไปนู่นนี่นั่น เห็นบอกว่าช่วงที่ก่อนที่จะได้มีโอกาสมาเข้าวัดเนี่ย ก็คือต้องชีวิตเนี่ยอยู่นิ่งไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้มีโอกาสมาฟังสื่อธรรมะเนี่ย ช่วงโควิดเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำใจที่จะอยู่นิ่งๆได้แน่นอน ตรงนี้พี่แอนนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่อันนี้ จุดชีวิตเปลี่ยนไปนะเพราะว่าไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไป
อืม
ชีวิตจากการไม่เคยอยู่นิ่งทำงานตลอดตั้งแต่ ตั้งแต่จบ ก็คือทำตั้งแต่เช้าอย่างร้านอาหารทำตั้งแต่ตื่นนอนมาแปดโมงกลับถึงบ้านเที่ยงคืนคือเป็นเงี้ยมาสิบสองปี
ค่ะ
เสร็จก็มาเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะก็ทำงานไม่หยุดมีเวลานอนแค่ห้าชั่วโมงต่อวัน แต่ว่าเป็นอารมณ์ที่แปลกว่า เราสามารถนั่งได้สามารถทำใจหยุดใจนิ่ง
อืม
ก็ที่บอกว่าได้แรงบันดาลใจจากการนั่งนำสมาธินั่งของหลวงพ่อธรรมชโย แล้วนำมาปฏิบัติอาจจะเป็นเพราะว่าแอนนี่ชอบสวดมนต์อยู่แล้ว
อืม อืม
เป็นคนต้องสวดมนต์ปกติคือจะเหนื่อยยังไงจะเพลียยังไงต้องสวดมนต์ก่อนนอน
อืม
แล้วก็สวดระหว่างวันคือสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนี่ยอยู่แล้วเมื่อ
ค่ะ
ห้าปีก่อน
อืม
ก็คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นคนส่งคลิปมาให้แล้วบอกว่าโอเคเนี่ยสวดมนต์อันนี้นะมันดีกับชีวิตมากเลยนะ
อืม
เราก็ไม่รู้นะว่าสวดอะไรแต่เขารู้ว่าเราชอบสวดมนต์
ค่ะ
เขาก็เลยให้ให้เราบทสวดมายิ่งสวดแล้วยิ่งดี
อืม
คือยิ่งสวดแล้วเนี่ย อันนี้จัด flight ดีๆจัด flight ที่บินไป เอ่อเมืองจีน flight บินไปญี่ปุ่น flight ที่ระยะ ระยะทางยาวอ่ะเขาเรียกว่า long haul นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการการที่ว่าอายุงานของไอ้เนี่ยแปดปีอ่ะ ยังไงไม่เคยสมไม่ไม่สมควรที่จะได้จับ long haul เพราะส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานที่ทำงานอายุงานมากกว่า สามสิบ ปีขึ้นไป
อืม
ถึงจะได้จับ Flight International ระยะระยะยาวประมาณสิบเจ็ดชั่วโมงอ่ะ
อืม อืม
ก็ก็ได้ก็ได้อานุภาพของ
การสวดมนต์
การสวดบทธรรมจักร
อืม
แล้วแล้วทุกอย่างมันได้มาแบบง่ายๆ
อืม
คือแบบว่าพออยากจะได้ flight นี้
อืม
ก็ได้มีคนให้มีคนให้ flight มา
อา
อ้าวเธอไปบินแทนฉันนะ
แลกไฟไป
เออฉันไม่ไปแล้ววันนี้
ค่ะอืม
ใช่ มีแต่คนเขาอยากได้แล้วเราแล้วเราได้มาแบบง่ายๆเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอานุภาพของเอ่อบทสวดธรรมจักรหรือเปล่าแต่ว่าคือก็น่าจะเป็นเป็นตอนนั้นแต่ว่าตอนคือตอนนั้นยังไม่ได้เข้าวัดแต่พอเข้ามาตอนวัด
อืม ค่ะคล้ายๆ อา
เข้ามาที่วัดได้เรียนรู้ทุกอย่าง
ค่ะ สิ่งที่เรียนรู้เพิ่มเติมอยากให้พี่แอนนี่ได้ขยายนิดนึงว่าไอ้สิ่งที่หลังรอบหลังเนี่ยได้มีโอกาสมาเข้าวัดอย่างเต็มที่ในช่วงวิกฤตของใครหลายๆคนเนี่ยมันทำให้พี่แอนนี่เรียนรู้อะไรบ้างแล้วมันมีความสุขในชีวิตยังไงเกิดขึ้นบ้างคะ
ได้เรียนรู้ว่าการ การการได้เข้ามานั่งสมาธิซึ่งตอนแรกต้องบอกคุณแอนนะว่า ตอนแรกจริงๆอ่ะการนั่งสมาธิคิดคิดว่าเป็นการนั่งของเฉพาะพระภิกษุสงฆ์
อืม
พระอาจารย์ที่เข้าฌานสมาบัติสูงๆคือมันเป็นการนั่งสมาธิเป็นของสูงเราคิดว่า
ค่ะ อื ม
เราไม่สามารถเอื้อมถึง
ค่ะ
เพราะเราเป็นคนธรรมดาเรายังมีกิเลส
อืม
เรายังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่แต่ว่าพอมานั่งฟังธรรมะของหลวงพ่อมานั่งนั่งฟังคลิปของหลวงพ่อที่รายการฝันในฝันนะคะเพราะพี่นี่ชอบดูท่าน
ค่ะ
ก็ได้ได้มา ลึกซึ้งสัมผัสอย่างลึกซึ้งว่าการการเข้าถึงองค์พระธรรมกายในตัวเนี่ยเราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง
อืม
ทุกคนสามารถทำได้ไม่ไม่เฉพาะแต่พระสงฆ์องค์เจ้าเราก็ทำได้
อืม
พี่นี่ก็เลยลองนั่งแล้วก็ชอบนั่ง ตอนนี้ก็พยายามนั่งอยู่อย่างน้อยก็ สองถึงสี่ ชั่วโมง
อืมโหเข้มข้นเลยนะคะ
ค่ะ
นั่งแล้วมัน
ใช่ชอบนั่งมากถ้าไม่ได้นั่งเนี่ย
นั่งแล้วมันมีความสุขยังไงทำไมถึงแบบสามารถนั่งได้ยาวขนาดนั้นนะคะ
มัน ก็เคยเคยมี เหตุการณ์นะคะที่ที่ว่า ตอนก่อนนั่งเนี่ยเพราะเป็นคนชอบสวดมนต์อยู่แล้วก่อนนั่งเนี่ยเราเราจะมีเหตุการณ์ว่าเอ๊ะมีอะไรกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ที่ท้องแต่ตอนนั้นเนี่ยคือไม่ไม่ไม่รู้เลยว่า มีองค์พระธรรมกายอยู่กลางตัวก็คือจะเป็นคนสวดมนต์ใช่ไม่รู้ก็คือตอนแรกเป็นคนสวดมนต์ทุกวันคือยังไงก็ต้องสวด
ตอนนั้นยังไม่ได้รู้ อืม
สวดแล้วใจมันจะนิ่งมากแล้วก็จะหลับจะหลับได้ยาวเพราะว่าเราเราต้องใช้แรงกายแรงใจในการทำงานเนาะเราก็ต้องเราก็ต้องหลับให้นิ่งๆแล้วก็มีมีมีเหตุการณ์ว่าท้องกระเพื่อมตลอดเวลาแล้วก็เอ๊ะ
อืม อืม อืม
ทำไมหัวใจเราอยู่ตรงนี้เนาะทำไมมันไปอยู่ตรงที่ท้องก็ยังแปลกใจจนกระทั่งได้มาพบวัดแล้วได้มาฟังคลิปของหลวงพ่อเราก็เลย
โอ้ ค่ะ
คิดได้ว่าอ๋อเป็นเพราะ คนทุกคนมีพระธรรมกายในตัวเองเราสามารถเข้าถึงสามารถเข้าไปพบความสุขในใจ
อืม
ซึ่งพี่เนี่ยขาดขาดการนั่งสมาธิมาตลอด แล้วพอเวลาเข้านั่งสมาธิเนี่ยมันจะรวมใจได้อาจจะได้อาจจะได้ง่ายเพราะว่าเราเราสวดมนต์อยู่แล้ว
อืม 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 โอ้โห มันเหมือนเป็นช่วงพลิกชีวิตพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเลย
อาจจะเป็นอย่างนี้
เพราะว่าช่วงที่โควิดต่างๆเนี่ยไฟท์อย่างที่บอกก็คือหยุดการบิน พี่แอนนี่ก็หยุดงานมาสักประมาณเป็นปีแล้วเนี่ยนะคะ แต่ในช่วงปีที่ผ่านมามันเป็นช่วงที่พี่แอนนี่ได้มาเก็บเกี่ยวบุญ
ใช่
แล้วก็ได้มาสร้างความสุขให้กับตัวเองได้อย่างเต็มที่เลย ทีนี้ค่ะ โอ้โห เวลาเหลือไม่เยอะแล้วนะคะพี่แอนนี่ ก็คือต้องมาถามเลยว่าหลังจากที่ได้มีโอกาสกลับเข้ามาศึกษาธรรมะเพิ่มเติม กลับเข้ามาฟังคำสอนครูบาอาจารย์เพิ่มเติม ตอนนี้ถ้าถามพี่แอนนี่ว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่แอนนี่บ้าง
วัดพระธรรมกายได้ให้การ ความสุขที่แท้จริงกับพี่นี่ก็คือ พี่นี่ได้เข้าสัมผัสได้เข้าได้มีโอกาสได้ทำใจหยุดใจนิ่ง ได้มีโอกาส นั่งปฏิบัติธรรมถือศีลสมาธิภาวนาคือตั้งแต่ตื่นเช้ามา อันนี้ลืมตาขึ้นมาก็ นึกถึงพระ
อืม
นึกถึงองค์พระพระอยู่ในกลางเราเราอยู่กลางองค์พระองค์พระเป็นเราเราเป็นองค์พระขอบคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยขอบคุณ องค์พระภิกษุสงฆ์ขอบคุณมหาปูชนียาจารย์ขอบคุณบิดามารดาที่ให้กำเนิดเรา
อืม
คือแล้วก็ระหว่างวันก็ถือศีลห้า อาราธนาศีลห้า บางวันก็ไปวัดถวายภัตตาหารช่วยภารกิจพระภิกษุสงฆ์ ค่ะแล้วก็ก่อนนอนก็อาราธนาศีลแปดก่อนนอน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องให้พ่อแม่เนี่ยได้ได้รับบุญกับพี่นี่ไปด้วยพี่นี่ก็จะทำการบ้านสิบข้ออย่างที่หลวงพ่อธรรมชโยบอกนะ
อืม อืม
อ่านี่คือปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยตลอดทำการบ้านสิบข้อตั้งเวลาอ่า ตั้งเวลาไว้ทุกๆหนึ่งชั่วโมง นึกถึงพระ
อืม
ภายในหนึ่งนาที แล้วก็แล้วก็ ทุกตอนช่วงเพลเนี่ยก็จะ เปิดวิดีโอเปิดไลฟ์ของทางวัดเนี่ยให้พ่อแม่ได้ดูก่อนท่านนอนหลับ ได้รับพรจากพี่นี่ไปด้วย
อืม อืม
ค่ะ
โอ้โหอยาก
อันนี้อันนี้วัดพระธรรมกายได้ได้ได้ให้อันนี้เยอะมากเอ่อต้องขอขอบคุณหลวงพ่อ หลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตชีโว พระภิกษุสงฆ์ที่วัดพระธรรมกายวรสันแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะที่ ที่ได้ให้โอกาสพี่เนี่ยมาสั่งสมบุญได้ได้อย่างตลอดต่อเนื่อง ค่ะ
อืม เลยกลายเป็นชีวิตที่มันมีความสุขในต่างแดนแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เครียดของใครหลายๆคนแต่พี่แอนนี่กลับพลิกวิกฤตนั้นให้เป็นโอกาสได้มาหาความสุขที่แท้จริงอืมนะคะโอ้
ขอบคุณจริงค่ะ มีความสุข ใช่เป็นเป็น New Annie
New Annie นะคะโอ้โหวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะพี่แอนนี่ที่ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้เราได้ฟังนะคะมาเป็น
ใช่ใช่
Zoom Idol ให้กับเรานะคะวันนี้สมาชิกท่านใดได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตดีๆจากพี่แอนนี่นะคะก็นำไปปรับใช้ได้ค่ะวันนี้นะคะขอบคุณคุณอัฏฐพรเรืองธัมมกิจนะคะที่ได้มีโอกาสมาเป็น Zoom Idol ให้กับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสมาชิก Zoom นะคะก็รับฟังแล้วนะคะสมาธินี่เป็นสิ่งสำคัญช่วงวิกฤตต่างๆนานาที่เราไม่สามารถที่จะไป วุ่นวายกับสถานการณ์ภายนอกได้เพราะฉะนั้นนะคะเราก็เอาใจของเรากลับมาอยู่ภายในนี่แหละค่ะมันจะเป็นแหล่งที่ทำให้เรานั้นได้ค้นพบกับความสุขอย่างแท้จริงได้วันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ